สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผมวันนี้ก็ช่างโด่งนะครับ ผมสิมาแบ่งปันความรู้นะครับ ก็สิมาผสมสีให้เบิ่งนะครับผมผสมสีระเบิดนะครับ ผมนี่อันนี้ก็สิเป็น อุปกรณ์ที่ผมสิเตรียมไว้นะครับก็สิมี นะครับ ผมทินเนอร์นะครับ แล้วก็สิมีสี ซูเปอร์เทคนะครับ K 9000นะครับ ผมเบอร์9000นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็สิเป็น สีดำนะตัวนี้นะเป็นดำเงานะครับ ผมแล้วก็ผมก็สิใส่แลกเกอร์นะครับ ผม ที่5,000นี่นะครับ ผสมนะครับสิผสมให้พี่น้องในเบิ้งนะครับแบ่งปันความรู้กันนะครับกะถ้าผู้ใดมีหลักการหลายกว่านี้หรือว่ามีดีกว่านี้ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ผมอันนี้ก็คือสูตรที่ผมเฮ็ดนะครับอยากให้แบบ พี่น้องอยากไปเฮ็ดเองหยังสินะครับอยากไปลองพ่นเบิ้งเองนะครับ ผม กะสิผสมให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ คือผสมผมก็คือผสม1ต่อ1นะครับ ผม คือในทางนี้ก็คือผมผสมไว้แล้ว สิพามาเบิ้งเม็ดสีนะครับ ผมเอาตัวผมผสมไว้แล้วนะครับ นี่นะครับพี่น้องเราจะพามาเบิ่งเม็ดสีนะครับ ผม นี่นะครับ อันนี้คือผมผสมไว้แล้วนะครับ นี่ตัวนี้คือผมพ่นไปแล้วรอบนึงนะครับ แล้วสีพ่นให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผม ประมาณนี้ครับ ลงอีกรอบนึงนะครับ ผม ตัวนี้จะเป็นตู้ออเดอร์ซีนะครับ ผมออเดอร์ซี18นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจบินนะครับ มีหูจับเรียบร้อยแบบนี้ก็เป็นแท็บหมุนธรรมดานะครับ ผม นี่พี่น้องเบิ้งสีครับนี่ อยู่ประมาณนี้ครับ ผม ก็ถือว่าใส่ได้พอสมควรนะครับ สิพามาเบิ้งนะครับ พี่น้อง วิธีการผสมนะครับ ผม นะครับวิธีการผสมนะครับ ก็คือ อันนี้ผสมผมสิผสมใส่นี่เบิ่งให้เบิ่งน้อยๆนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เต็มถังแล้ว ผมก็ใส่หลายๆยี่ห้อครับ TOA ผมก็ใส่นะครับ ผม ตัวนี้สิเป็น นี่ครับ ที่ผมเคยใส่999นะครับ ผมดำดันนะครับ ตัวนี้ จากดันบ่ดันบ่หูครับ แล้วตัวนี้ผมใส่ซูเปอร์เทคตัวนี้น่าจะเป็นดำเงานะครับ ผมเห็นให้พี่น้องได้เบิ่งครับพี่น้อง ใครมีราคาหลายกว่านี้ก็อย่าว่ากันเด้อครับ เด้อ ตัวนี้ก็สิใส่ประมาณครึ่งนึงนะครับ ผมโอ้หมอดครึ่งดอกน้อยๆครับ มุมนี้ดีกว่าเว้ยมุมเก่ามัน นะครับเดี๋ยวสิผสมให้เบิ่งน้อยๆนะครับ ที่แล้วก็ปิดฝาไว้ครับผม แล้วก็ สิใส่แลกเกอร์นะครับ นี่นะครับผมแลกเกอร์ผมใส่ตัวนี้นะครับที่5,000นะครับผมสูตร เนื้อสีมากนะครับ ผสมเข้าไปครับพี่น้อง ตัวนี้ก็สิ ประมาณซ้ำๆกันครับ บ่แม่นวิศวกรนะครับผมวิศวกะเอานะครับตัวนี้ ใส่กะเอานะครับ แล้วก็ใส่ทิน เนอร์นะครับผม ตัวนี้ ผมก็จะใส่ทินเนอร์นะครับตัวนี้ก็คือเป็นใหม่ที่ผมเอาไว้คนนะครับผม น้อยๆนะครับน้อยๆลองเบิ่งก่อนครับ คนครับพี่น้องคนเข้าไปครับ คนให้สีมันให้ที่เนื้อมันเข้าเนื้อเขาอันนี้กันนะครับ ลองใส่เบิ่งครับพี่น้องเฮ็ดได้ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนก็เฮ็ดได้ครับลองเบิ่งครับ บ่แพงครับพี่น้องต้นทุนบ่หลายครับ เสียบมือเลยวันนี้ คนไปเรื่อยๆครับพี่น้องไอ้กระปุกมันหน่อยโพดแต่ผมว่าผมที่ใส่โอ่งครับโอ่งมันก็ใหญ่โพดแหละ นี่ครับมือว่างๆครับผมพ่นสีรอส่งลูกค้ามืออื่นครับ อย่างดีครับสีนี่แห้งไวแห้งครับผมแห้งไวสุดยอดเลยครับ หรือว่าผู้ใดอยากใส่แบบถ้าใส่ที่เหนือหลายๆมันก็เร็วครับผมถ้าใส่ที่เหนือน้อยมันก็เหนียวครับ แต่สีนี่แห้งไวเลยครับสุดยอดเลย ยศเบิ้งครับแล้วก็ยศเบิ้งนะครับ ยศเบิ้งนะครับผม ยศเบิ้งแล้วลิ้นซี่เบิ้งอะไรครับ <laughs> บอลินนะครับผมบอลิน ผสมแล้วก็ซี่เบิ้ง ใส่ที่เหนืออีกจักน้อยนึงครับ มันเหนียวโผดครับเมื่อกี้ นี่ครับพี่น้อง ผมว่า น่าจะได้แล้วมั้งครับเดี๋ยวใส่จะน้อยก่อน ยังเหนียวแห้งอยู่ นี่ครับได้เทแล้วครับแบบนี้ อันนี้คือแบบสูตรของผมนะผมที่ผมลองมานะครับหลายๆอย่างนะครับที่ผมลองมา มี3อย่างครับผมมีทินเนอร์นะครับมีทินเนอร์มี สีซูเปอร์เทคนะครับแล้วก็มี ตัวนี้นะครับที่ผมใส่อยู่นะครับผม เม็ดสีงามครับเป็นเม็ดดี ก้าที่ผมใส่ก็คือก้าตัวนี้นะครับผมนี่ที่ผมใส่พ่นสีนะครับ นี่เป็นก้าตัวนี้เลยนะครับ ผมใส่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม บ่แพงครับบ่แพงก้าบ่แพงครับ ก็ผสมไปเรื่อยๆนะครับผมคนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า มันสิได้ที่นะครับผม แล้วเราก็เบิ่งครับพี่น้อง นะครับน่าจะได้แล้วครับผม แล้วเราก็สิไปพ่นใส่กระดาษลังเบิ่งก่อนนะครับ ใส่ลังเก่าๆเบิ่งก่อนนะครับก่อนที่เราสิไปพ่นใส่ตู้นะครับเดี๋ยว ต้องปิดฝาที่เนอร์ไปก่อนนะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวผมสิไปพ่นให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องก่อนเราสิพ่นเราเสียบสายลมก่อนนะครับผม เอามาลองเบิ่งน้ำกระดาษลังครับ ครับผมว่าได้อยู่ครับโอเคเลย เรามาเบิ่งใส่ตู้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ปรับลงมาเลยครับพี่น้องผู้ใดมากไปได้กับปรับลงมาครับ งามบ่ งามบ่
งามอยู่
มาจอกัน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 มาจะน้อยจะน้อยเร็ว
ตอนรู้ขี้ต้มใช้ไม้อีกนั่น
เอาไป นี่นะครับพี่น้องซื้อว่าโอเคนะครับผมเบิ่งจากเม็ดสีนะครับ ตัวนี้นะครับบ่ทันหนานะครับผมบ่ทันได้ซ้ำอีกนะครับ นะครับผม ก็มีซ้ำนี่นะครับผมที่ผมอันนี้นะครับ ด้านทางที่พ่นเมื่อกี้นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับพี่น้องว่าคลิปต่อไปผมสิ ได้ลงคลิปยังให้เบิ่งครับพี่น้องกะมื้อแรกเนี่ยก็สิ test ตู้เจบินนะครับผมเมื่อวานก็ test งานที่ไป มื้อนี้ก็จะได้ test ตัวนี้นะครับ วันนี้ก็ได้ test เจบิน15นะครับผม กะกดติดตามไว้นะครับผมตัวนี้เป็นไม้ particle นะครับผม ลงสีไปก็ งามคือเก่าครับงามเบิดครับผมเพราะว่า คัดโปตามห้อยยังมาเรียบร้อยมาสุยางครับ นี่ก็เม็ดสีก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องโอ้สวยงามครับสุดยอดครับ อยู่ที่สูตรไผสูตรมันนะครับผมกะ บ่มีไผผิดไผถูกนะครับเฮ็ดได้เบิดนะครับ อันนี้ก็คืออยากมาให้แบบพี่น้องอยากไปพ่นเองหยังจังซี่นะครับอยากไปพ่นเองแล้วก็ อยากลองเบิ่งเจ้าของครับพ่นได้เลยครับผมเฮ็ดตามผมบอกครับก็ได้ครับหรือว่า อาจจะมีหลายคนที่เพิ่นแนะนำมานะครับก็ผมก็ฟังมาจากเขาคือกันแหละครับก็เลยเอามาลองใส่เจ้าของก็ถือว่าโอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจากพวกเราช่างโด่งนะครับสนใจติดต่อที่ 0980978050 นะครับ หรือว่าสิเขามาเบิ่งงานนะครับผมบ้านเสม็ดตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก็มื้อนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนครับสวัสดีครับผม